สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้เรากินกาแฟเย็นนะคะ <laughs> เป็นกาแฟที่ สะสมแต้มนะคะแล้วก็ได้ฟรีนะคะ เราก็เลยจัด คาปูชิโน่เย็นนะคะ น่ากินมากเลยทุกคน แล้วเราก็สั่งครัวซองนะคะ ครัวซองเนยสดนะคะทุกคน ชิ้นนี้35 บาทนะคะ เป็นคนที่ชอบกินครัวซองมาก กินได้เกือบทุกเช้า เนี่ยกินเนี่ยก็อิ่มเลยทุกคนแต่ถ้าจะให้อร่อยนะ จะต้องเวฟ1 นาทีนะคะมันจะนิ่มๆแล้วข้างในมันจะเป็นเนยสดแล้วก็ดึงออกมาอย่างอร่อยเลยกินกับกาแฟร้อนกาแฟเย็นก็ได้นะคะตอนเช้าอิ่มเลยนะคะทุกคน โอเคถึงเวลาหม่ำกันแล้วนะคะ นี่ทุกคนน่ากิน ไหนฉีกเลย โอ้ยเสียงกรอบมาก เนี่ยมันจะยืดออกมาแบบเนี้ย โอ้ ดูดิ มันจะน่ากินขนาดไหนอะ น่ากินมากอะทุกคนดู อร่อยนะทุกคน แต่สำหรับคนอ้วนนี่ไม่แนะนำนะคะ กินแล้วน้ำหนักขึ้นอย่างเร็วเลยเพื่อนบอกเพื่อนไม่เอาเลย แต่แพรรี่กินได้ทุกวัน โอเคค่ะขอตัวกินครัวซองกับกาแฟเย็นก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย